จากสัปดาห์ที่แล้วกับการแข่งขันระหว่างแชมป์เก่าเปปะทะกับบอลลูกชายคนเล็กผู้เสียสละแต่เปก็ฟาดฟันเอาชนะมาได้ครองตำแหน่งแชมป์สมัยที่ 40 มาครองได้สำเร็จ พร้อมเข้าไปหมุนวงล้อรับเงินทุนสะสมไปแล้วทั้งสิ้น 780,000 บาท
ด้านต่อไปแล้วกัน คุณจะพบกับคนสวนสู้ชีวิตที่มาหาทุน เปิดร้านส้มตำให้ภรรยา วันนี้อยากได้เงินทุนไปเปิดร้านให้เมียแล้วสิ
ครับผม
เอาสักเท่าไหร่ดีละคุณว่า
สัก3-4 หมื่น
3-4 หมื่น
ครับผม
เริ่มต้นเล็กๆก่อน
ครับ
เพราะว่าภรรยาเราฝีมือดีอยู่แล้ว
ครับผมช่วยกันทำครับ
ช่วยกันทำ
ครับผม
อ๋อจะบอกว่าพี่ก็ฝีมือดีเหมือนกัน
ครับผม
ไอ
เมนูอาหารอีสานนะครับทำได้ครับ
เมนูไหนเมนูเด็ดของเรา
ลาบปลาดุกครับ
ฟังแล้วก็คืออยากกินลาบปลาดุกเลยค่ะ <laughs> อยากเห็นคุณลุงวัดได้เปิดร้านแล้วนะคะ แล้วก็ไป
เพราะว่าลูกค้าชอบสั่งครับลาบปลาดุก
อ๋อลาบปลาดุกใช่ค่ะ
พอเจอผู้หญิงก็พูดเก่งเลยนะ แหม
แต่รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่เมื่อรักคือความจริงจากใจ
เพลงนี้ร้องบ่อยไหม
ไม่บ่อยเท่าไหร่ครับ
สั้นยาวดีแล้วแต่ยังขาดอีกเส้นหรือยังขาดอะไรอีกสักนิด มันยัง ได้ละมุนมากกว่านี้